ละครสั้น FC เรื่อง รถตู้จับเด็กกันไปดูกันเลย เฮ้ยปิดเทอมแล้วด้วย หลังจากที่เราหายกันไปนานเลยทุกคน <coughs> นี่ป๊อปข้าวสวยไปสนามเด็กเล่นบ้างไหม ไม่อ่ะขี้เกียจ ไปบ้างเถอะไม่ได้ไปมันนานแล้วด้วย ไปไปสิไม่ไปเหรอ ก็ได้ค่ะ ไปข้าวสวยไปไหม ป๊อปน้ำหนักหนูอ่ะขึ้นมาตั้งห้ากิโลแล้วด้วยปิดเทอมอ่ะเออ ก็ไปไปไปเถอะ อืมสนามเด็กเล่นไหนล่ะไม่ได้ไปนานแล้วด้วย เดินไปหรือว่าจะปั่นจักรยานไปก็ต้องเดินไปสิพี่ อ่ะอ่ะอ่ะเดินก็เดิน ในที่สุดเราก็มาถึงสักทีเฮ้ยเดินโคตรเหนื่อยเลย นั่นเด็กพี่ป๊อป มาข้าวสวยเล่นสไลเดอร์กัน ดูดิสไลเดอร์ก็ไม่เปลี่ยนไม่ได้มาเล่นตั้งหกเดือนแล้วสนามเด็กเล่นเนี้ย นั่นดิพี่ป๊อป ไปเล่นอีกไหมพี่ป๊อป พี่รู้สึกว่าพี่อยากไปสวนสนุกอะ ถ้าจะไปสวนสนุกอะรอให้แม่มาด้วยดีกว่าเพราะเรายังเด็กกันอยู่ เอาป๊อปจะไปไหนอย่าออกไปป๊อปเดี๋ยวโดนรถชน เข้ามาเร็ว ปิดเทอมมาแก๊งรักเด็กเยอะด้วย ไปไปไปรีบขึ้น เล่นม้ากระดกกันไหมเอาดิ ไปอ่ะแล้วเหยียบม้ากระดกทำไมอะ ยูฮูสนุกจังเลย โอ้ย กดผิด ช่วงเนี้ยเด็กๆก็กำลังปิดเทอมอยู่พอดีเลยงั้นเรา จับเด็กดีกว่า อยากเอามาขายเอาจะเอาไปขายต่างประเทศอยู่ด้วย เอาจะเอาไปขายพวกให้พม่าให้ลาวให้กัมพูชาให้เขมรแล้วก็ให้ ให้มาเลเซียด้วยขายให้หมดสี่ประเทศไปเลย เอาเด็กแบบประเภทไหนดีนะอ่ะเราชอบเด็กทุกประเภทเลย เด็กอะโดนมาหลายคนแล้วด้วย ไปดีกว่าเรา ออกงานได้ อยู่ไหนนะ อ๋อใช่ เข้าสนามเด็กเล่นไปดีกว่า สนามเล่นแห่งเนี้ยเด็กมาเล่นเยอะ ไปดีกว่าเรา นี่ไงถึงแล้วสนามเด็กเล่น มาจับเด็กดีกว่า หนูจ๊ะ ไปกับพี่ไหม เฮ้ย พี่เป็นใครอะ พี่เป็นใครอะ ผมไม่รู้จักซะหน่อย อยากได้ขนมไหมล่ะ แม่ผมเคยบอกว่าห้ามรับของ ห้ามรับของจากคนแปลกหน้านี่ครับ น้อย หาว่าพี่เป็นคนแปลกหน้าเหรอ มานี่ หนูแม่ไม่ไปอ่ะ ไม่ได้ต้องไป ถ้าไปจะได้ขนม หนูไปนั่งข้างหลัง หนูนั่งข้างหลัง แต่ให้น้องนั่งข้างหน้าเพราะว่าผู้หญิงด้วย เอา ไปที่แก๊งยากุซ่าดีกว่า สถานที่นั้นน่ะเด็กโดนไปหลายคนแล้วด้วย ยากุซ่า ไปดีกว่า แอบเข้าโรงพยาบาลแล้วกัน เนี่ยรถตู้จับเด็ก เด็กคนนี้มันหลอกง่ายใช่ไหมเลย เมื่อสามวันก่อนเด็กหนึ่งขวบก็โดนจับไปขอทานตัดแขนตัดขามา เพิ่มเสริมนิดหนึ่งนะครับ เป็นสิ่งที่อันตรายมากนะครับ น้องๆ ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับ เพราะเนื่องจากว่าอาจถูก จับตัดแขนตัดขาได้นะครับ ไป ยากุซ่าสีชมพู ไปเลย ไปยากุซ่านี้เลยนะ ไป ทำไมไม่ซื้อขนมอ่ะ แล้วทำไมต้องให้หนู ทำไมเอาหนูไปไกลขนาดเนี้ย แกจะได้โดนยังไงล่ะ ที่นี่ โอเค ที่นี่แหละ ไม่เอาไม่เข้าไปอ่ะ จอดข้างนอก ลงมา อีกสามชั่วโมงฉันจะกลับมานะ เอ้ย อีกสี่ชั่วโมงจะกลับมานะ ถ้ากลับมาแล้วไม่เห็น หรือถ้ารู้นะว่าหนีไปนะ ถ้ารู้นะว่าหนีไปไหนอะ โดนแน่ ไปแล้วนะ เฮ้ย เด็กพวกเนี้ยอารมณ์เสีย หลอกง่ายชะมัดเลย เข้าไปดีกว่าเรา พี่ม็อบหนูกลัว แล้วหนีกันไหม เอาดิ จะบ้า จะดีเหรอ ไอ้ยอย่าไป อย่าไป เขาสวย อย่าไป เดี๋ยวก็โดนตัดแขนตัดขาหรอก สามชั่ว ไปดีกว่า หนีดีกว่าเรา สามชั่วโมงผ่านไป ไป พี่หนีดีกว่าเรา ไปสถานีตำรวจไหม เอาดิ ลงลงลงมาแล้ว ไปป๊อปป๊อปนำไปก่อนเลย เขาสวยระวังตกนะ ค่อยๆหนีเถอะ แล้วเราก็ กระโดดลงไป กระโดดลงไปกัน ข้ามถนนเป็นไหมอะพี่ เป็นสิ มาเดินกันเถอะ เดินไปไวไวไว เร็วๆจะถึงจะ พี่ ว่าไง พี่หนูดูในข่าวอะเห็นเด็กอะ มันถูกจับไปขอทานเลยนะ แล้วก็ ตัดแขนตัดขา พี่ป๊อปว่าไง เอ้ยข้าวสวยว่าไง พี่อะเคยได้ยินในข่าวนะที่ว่า พี่เคยได้ยินว่า ถ้า ถูกจับเอาไปขอทานอะ เขาจะเขาจะถูกบังคับให้ไปเป็นขอทาน หรือให้ทำงานหนัก แล้วก็เราก็จะไม่ได้กิน ไม่ได้นอน ไม่ได้กลับบ้าน แล้วก็ ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ โรงเรียนก็ไม่ได้ไป ของอะไรเราก็ไม่ได้กิน ไม่ได้พักด้วย แม้แต่หนึ่งวิก็ไม่ได้ โทรศัพท์ก็ไม่ได้เล่น เออ นั่น นั่นสิ ณ สถานีตำรวจ ตำรวจครับ เอาพวกหนูสองคนมาทำอะไรเหรอ ผมจะแจ้งคดีนะครับ มีคนจับลักพาตัวผมมาครับ ใครเหรอ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอะครับ แต่เขาจับพวกผมไปอยู่ในยากุซ่า สีชมพูอะครับ ทางไหนเหรอ มาตามผมมาครับ ไปเถอะไหนอะ นำทางไปหน่อย ทางไหนก็ได้ครับ นะยากุซ่าสีชมพู ไหนอะรถ นี่ไงครับ รถ รถของคนร้ายอะครับ ไป หนูพาตำรวจเข้าไปหน่อยได้ไหม ได้ครับ ไหนล่ะคนร้าย ไม่รู้อะครับ น่าจะอยู่ในไหนแหละ น่าจะอยู่ในนี้มั้งครับ ไหน พาตำรวจเข้าไปหน่อยสิ แอบแอบย่องย่องเข้าไปเถอะ ไปไปไป แล้วค่อยๆเข้าไปเถอะ นะครับคุณตำรวจ อุ้ย เห็นยายากุซ่าเห็นเราแล้ว อืม ไหน นุอยู่นี่นู่นครับ อ๋อ คนเสื้อสีดำที่หันหลังให้อ่ะนะ ใช่ครับ ไปเดินไปเร็วครับ ข้าวสวยรออยู่นี่แหละ โอเคค่ะพี่ป๊อป จับได้แล้วคนร้ายอ่ะ คุณตำรวจมาได้ไง อ้าว ตำรวจมาได้ไงเนี่ย เด็กคนนี้เป็นคนไปแจ้งตำรวจมาเอง เด็กนี่ ไม่ทันแล้วค่ะ คุณโดนแล้วค่ะ ไม่นะ ทำไมต้องมาจับด้วย ฉันทำไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ฉันโดนเพราะว่ามีคนสั่งฉันมา ไม่เกี่ยว สั่งก็ไม่ควรทำตามไหม เดี๋ยวหนู เดี๋ยวตำรวจโทรหาแม่หนูเองนะ หนูจำเบอร์แม่หนูได้ใช่ไหม จำได้ครับ นี่ไงครับเบอร์ เอ๊ะ ตำรวจจะโทรมาทำไมนะ สวัสดีค่ะคุณแม่ของน้องป๊อป ของน้องอะไรนะ ป๊อปกับข้าวสวยค่ะ ตอนนี้น้องอยู่ที่สถานีตำรวจนะคะ น้องเขามาแจ้ง ทางเจ้าหน้าที่ว่าถูก ถูกอะไรนะ ถูกแก๊งลักเด็กพาจับตัวนำไปส่งที่ยากุซ่าสีชมพู แต่ดีนะเขาหนีได้อะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ไปดีกว่าที่สถานีตำรวจ ลูกจะเป็น ลูกฉันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย ตายแล้วลูก ป๊อปแล้วก็ข้าวสวยเป็นอะไรไหม แม่จะรีบไปช่วยหนูนะ วิ่งมาถึงสักทีโคตรเหนื่อยเลย เกิดอะไรขึ้นนะลูก สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ฉันเป็นคุณแม่ของเด็กสองคนนี้นะคะ ไปกลับบ้านเราเถอะ เรื่องมันเป็นไงไหนเล่าให้ฟังสิ เดี๋ยวไปถึงบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่าได้ไหมครับ แล้วแต่งั้นเราจะได้เลย มาเร็ว เรื่องทั้งสอง ไหนเหตุการณ์มันเป็นไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ คือตอนแรกอะ ใครเล่าให้ฟังได้บ้าง ให้ป๊อปเล่าดีกว่าครับ ผมเองครับ คือผมอะ อยาก ผมจะเล่นสนามเด็กเล่นอยู่ดีๆอะ แก๊งรักเด็กก็มาแล้วจับตัวผมไปกับน้อง คือตอนแรกอะ เขาจะให้ผมไปซื้อขนมใช่ไหม แต่ผมไม่เอา ก็เลย ผมก็เลยถูกเขาลากมา จับขึ้นรถเลย แล้วก็ถูกจับไปส่งที่ยากุซ่าสีชมพู เขาเคย ผมได้ยินเขาพูดว่า เขาจับเด็กมาหลายคนแล้ว แล้วเมื่อสามวันก่อนอะ เขา อืม อะไรนะ เขาได้จับเด็กหนึ่งขวบไปตัดแขนตัดขา เป็น ไปเป็นขอทาน แล้วผมก็โดนส่งที่โน่น แล้วจากนั้นหมดผมก็หนีได้ แล้วผมกับ ผมกับ ข้าวสวยก็ไปแจ้งตำรวจกันครับ ใช่ค่ะ พี่ก็คุยกับหนูระหว่างทางไปค่ะ เรื่องการลักพาตัวเด็ก เรื่องแก๊งลักเด็กอะ จริงเหรอ แล้วก็แจ้งตำรวจ แล้วตำรวจก็โทรมาหาแม่นี่แหละ โอเคครับครับ โอเค อ่ะ งั้นวันนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด แชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ขอตัวไป ทำอย่างอื่นก่อนนะครับ บายครับ